When the lights go out and we open our eyes, out there in the silence, I'll be.
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับ ก็อยู่ในเกมเศรษฐีของเซิร์ฟญี่ปุ่นครับ เป็นกิจกรรมจี้เครื่องรางเอกสารพินัยกรรมรุ่น Super ครับ ระยะกิจกรรมก็ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ ก็จะเป็นจี้เครื่องรางมาใหม่ครับ นั่นก็คือเอกสารพินัยกรรมครับ รุ่น Super ครับ โอกาส เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สุ่มค่าผ่านทาง เป็นคูณสอง คูณสี่ คูณแปด ให้พื้นที่ของเราครับ หนึ่งพื้นที่เมื่อเดินผ่านจุดสตาร์ทครับผมก็จะเหมือนกับจี้เครื่องรางเอกสารพินัยกรรมของในไทยครับ แต่เปอร์เซ็นต์มากกว่าครับ แล้วก็ในกิจกรรมนี้ครับ ใครได้คลาส H ก็จะได้ หนึ่งร้อย เพชรครับ ถ้าเป็น H บวกก็จะได้ สองร้อย เพชรครับ ต้องเป็นจี้เอกสารพินัยกรรมเท่านั้นครับ ถึงจะได้เพชรครับ จี้อื่นจะไม่ได้เพชรครับ ก็สามารถหาได้จากการรวมจี้เครื่องรางครับ นั่นก็คือการเอาจี้ตราประทับมรดกครับ คลาส A มาบวกกับจี้อะไรก็ได้ครับ คลาส A ก็สามารถสุ่มรับครับ จี้ H ต่างๆเลยครับ ซึ่งมีจี้ใหม่อยู่ในนั้นด้วยครับ แต่ถ้าเป็น H บวกก็จะต้องใช้จี้ตราประทับมรดกคลาส A บวกครับ บวกกับจี้อะไรก็ได้ครับ เป็น A บวกครับ ก็จะได้จี้ H บวกแน่นอนเลยครับ แล้วก็มีจี้ใหม่อยู่ในนั้นด้วยครับผม ก็จะมีถึง ห้า จี้อยู่ในนั้นครับ ก็มีเอกสารพินัยกรรมครับ แล้วก็แบบแปลนก่อสร้างสีทองครับ แล้วก็ม้วนตำราแห่งเงาครับ ตุ๊กตาหมีของนานะครับ แล้วก็หมวกสปีดไฟฟ้าสีทองหมดเลยครับ ก็สุดยอดไปเลยครับผม และก็ยังสามารถหาตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางพิเศษได้ครับ นั่นก็คือตั๋วสุ่มจี้เครื่องราง special ครับ ซึ่งหาซื้อได้จากในร้านค้าครับ ราคาตามนี้เลยครับ ซึ่ง สี่สิบ เพชรก็จะสุ่ม หนึ่ง อันครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบ เพชรก็จะสุ่ม ห้า อันครับ ข้างในมีอะไรบ้าง ข้างในจะมีให้ลุ้นครับว่าจะได้ตามมรดกหรือไม่ครับ มีทั้งคลาส A บวกแล้วก็คลาส A ครับ แล้วก็จะมีแสงแห่งเกียรติยศครับ เป็นแสงธรรมดาครับ แสงสีแดงครับ ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีครับ แล้วก็ถ้าได้จี้ H ธรรมดาก็สามารถได้ตั๋วสุ่มนี้ด้วยครับ แล้วก็ถ้าเป็น H ในกิจกรรมก็จะได้รูเล็ตมาเอามาสุ่มจี้ข้างล่างในกิจกรรมนี้ด้วยครับ ก็รายละเอียดประมาณนี้เลยครับสำหรับอีเวนต์เกมเศรษฐีเซิร์ฟญี่ปุ่นครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปลองรวมจี้ข้างล่างกันดูครับ ซึ่งผมมีจี้ตราประทับมรดกคลาส A ครับ เดี๋ยวลองเอาไปรวมดูครับว่าจะได้จี้อะไรครับโอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์และปุ่ม Subscribe ครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนะครับ ซึ่งผมมีคลิปใหม่ๆมาลงทุกวันเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน